ถ้าท่านพ่อเข้าใจฉันก็คงจะดี ฉันไม่ได้มองมนุษย์แบบเดียวกับท่านพ่อ ฉันไม่เข้าใจโลกของผู้ที่สร้างสิ่งสวยงามเช่นนี้ จะเลวร้ายได้ เมื่อเธอลองมองของพวกนี้ สิ่งที่ดีๆมีทุกอย่างเลยจริงๆ อาจดูเหมือนฉันมีทุกสิ่ง และมีจนพร้อม ครบเกินใคร ทำอลังการใหญ่เกินคิดฝัน สิ่งอัศจรรย์เก็บไว้มากมายเพียงใด อาจมองและคิดในหัวใจ ใช่ ก็มีครบของดีๆ ไม่ว่าของสวยของเล่นมีเป็นกองใหญ่ แปลกแค่ไหนดีเพียงใดเราก็มี จะสะสมไว้บ้างไหม มีตั้ง20แต่ใครสน เรื่องแค่นี้ ไม่เพียงพอ อยากจะอยู่กับผู้คนบนดิน อยากจะยนยิน คนเต้นรำอย่างไรเนาะเดินเคลียร์คลอบนสอง เรียกอะไรนะ อ๋อ เท้าไงล่ะ สะบัดครีบคงไม่ไกลเกินว่า ควรจะมีขาไว้โดดอย่างคนเขาเดินตัวเบาบนพื้น คำว่าอะไรนะ ถนน ที่คนเดินเหินวิ่งพลันกันไป สุขใจในแสงตะวันจากเบื้องบนเที่ยวเพลินเดินเล่น ขอเป็นเช่นคน อยู่บนโลกงามต้องทำยังไง อยากจะออกไป อยู่ในน้ำแสนนาย ฝันไม่เคยคลาย อยากเอ็นอุ่นกายแนบสายวับวามผู้คนบนดินจะต้องเข้าใจ และไม่มัวเฝ้าบังคับและคอยห้าม พวกเราสาวงาม ว่ายแต่น้ำเย็น อยากเปลี่ยนเป็นเดินได้เรียนดุจดังมนุษย์คงจะเพลิน เผชิญคำถามที่เก็บอยู่ในใจ อะไรคือไฟและใยมันจึงเรียกอะไร ร้อนเมื่อไรกันนะ จิตใจอาวรณ์สุดจะทายทนดวงใจอยากได้ไป พ้นท้องทะเล ทุ่มเท ฝันใฝ่ อยู่ในโลก งาม สวัสดีค่ะ Siren witcher ค่ะ ยังไงก็ขอฝากผลงานของพวกเราชาวเพจน้ำพริกกะปิจิ้มเกลือไว้ด้วยอีกครั้งนะคะ ก็เป็นผลงานที่ชื่นชอบมาก ถ้าไม่เหมาะสมตรงไหนหรือมีอะไรที่ไม่ชอบก็ติชมกันมาได้นะคะ แล้วก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้โชคดี สวัสดีค่ะ